มาดูวิธีการตัดผมด้วยเทคนิค over scissor comb cut นะ เราขึ้นทรงผมขึ้นทรงด้านซ้ายเรียบร้อยไอ้ด้านขวาเรียบร้อยนะ ข้างหลังตัดเป็นตัว V นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายนะครับนะ ก็ตัดเหมือนด้านขวานั่นแหละนะครับ ตัด V ขึ้นแล้วก็บิด over scissor comb cut ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปให้มันทุย ทุยระดับกลางใบหูนะ ค่อยๆไล่ขึ้นไป ตัดอย่าหยุด ไม่ต้องหยุด ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ลูกค้าไม่เอากันไม่เอาปัตตาเลี่ยนทำไง ก็ต้องใช้กรรไกรซอย ตัดให้มันเป็น เย็นให้พอ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ น้ำร้อนปลาตาย น้ำเย็นปลาเป็น เย็นมากก็คนก็ตายก่อน ไม่รู้จะเอายังไง ตัด ให้เป็นฐาน B นะ เราตัดกรรไกรนำก่อนก็ได้ แล้วใช้แคปเปอร์ clipper แต่งก็ได้อีกทีหนึ่ง เป็นเล็มมากกันหนีบคอลูกค้าอีก เจ็บอีก ลูกค้ากันหนีหายอีก ต้องระมัดระวังนะ ตัวนี้มันหนาใช่ไหม4 อาทิตย์ 4 สัปดาห์ นะ มันหนาก็ค่อยๆ layer ขึ้นไปนะเนี่ย ค่อยๆทำ พับหูลง เอาหวีตัก บิดไปบิดนิดนึงแล้วก็ทำ ตัดเงียบๆหลักเดียวกับเจ้าปัตตาเลี่ยนนะ เนี่ยยกรอยอ่ะนะ แล้วก็ backhand slide ค่อยๆเล็มๆลงมาเนี่ย ค่อยๆทำแม่นๆ ผมยังตัดยังไม่ได้เสร็จเลยเนี่ย ผมแห้งหมดแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะอากาศแน่ๆเลย อากาศหนาวเย็น ตัก แล้วก็ตั้งหวีขึ้น เอียงหวีสัก170 องศานะ ถ้าไปตั้ง ลึกเข้าไปเดี๋ยวมันจะสั้นเกิน ค่อยๆค่อยๆยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด จอนี้ตัดทิ้งเลยไหมครับ เอาสั้นๆเลยไหม
ไม่เอา
โอเค
ขอจอนไว้
เอาหวานไหม ไม่กลัวเบาหวานเหรอ
ไม่กลัวหรอก
กลัวความดันไหม
ไม่กลัว ไม่กลัว
โอเค
ไม่กลัว
ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยคนนี้
ไม่กลัวอะไรสักอย่าง
หวีลงมา0 องศาแล้วตัดพอย พอย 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 พอ เก็บออกตรงนี้ที่มันดีดๆ1 2 3 1 2 3 1 2 3เงียบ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  แล้วก็แอบดูซ้ายขวาเนี่ยว่า จอนมันยาวเท่ากันไหม ความยาวเท่ากันแล้ว แต่ความสลิม ข้างนี้อ้วนไปหน่อยตัดแต่งข้างนี้ให้มันผอมนิดนึง มันผอม มันก็เหมือนกับร่างกายมนุษย์อ่ะ เราจะให้อ้วนให้ผอมก็เราสามารถกำหนดได้นะ แต่ช่างใหญ่พยายามกำหนดมา10 ปีแล้วยังกำหนดไม่ได้เลย คือความผอม ดูตัวดิ ไอ้อย่างอ้วน แต่ก็รู้สึกภูมิใจนะที่อ้วนที่ก็ผอม ตัด เป็นตัววีอ่ะ ตัว clipper ตัดเลย ตัดดิ่งๆอ่ะ ปั๊บ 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 ไถทิ้ง วันนี้พี่รีบไปไหนพี่
จะไปธุระค่ะ
อ๋อเหรอ ก็ เล็งแล้วก็ป้าบเลย ทรงเสยฐานวี นะ เสยวีเสยวี สั้นๆ ที่เต็มทรงก็ ทรงเสย ฐานวีทุยกลาง เสยวีทุยกลางก็ได้ ตรงนี้ก็อะไร พอนิดนึง พอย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  ขึ้น
ตัดเยอะอย่าตัดเยอะข้างหน้า
โหตัดเยอะๆไม่ได้เหรอ
อย่าตัดเยอะ
มองไม่แค่นี้
อย่าตัดเยอะ
โอ้ยนิดเดียวเนี่ยนะ
ข้างหน้าไม่มีอยู่แล้ว
ตัดนิดเดียวไปปลาย ไปปลายพี่ก็ร้องไห้ไปเลยพี่ร้องไห้ไปเลย ร้องไปเลย อุตส่าห์ตั้งท่าจะตัดเยอะๆไม่ได้ตัดเยอะอีก ตัดไปนิดเดียว ยกขึ้นมา ตัด นิดนึง
ข้างหน้ามันยิ่งไม่มีอยู่
แนวตั้งกันจวดเลย จวดไปเลยจวดจวดไปเลยนะ เลือดเลย จวด ตัดไปเลย เดี๋ยวมานิดหน่อย ด้านข้างนะคีบมาเลย คีบมาตัด เล็มมานิดเดียว มันคีบไม่ได้ก็พยายามคีบมันได้ มันจะสั้นไปนิดนึง ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ดึงมาด้านข้าง หวีกลับก็ได้ ตัด โค้งนิ้ว ตามรูปศีรษะ ตัด คีบแล้วตัด คีบแล้วตัด นิดเดียว หมดเมื่อไรก็เลิก เอาหมดแล้ว เลิกเช็ค โอ้ไม่มี โอ้ไม่มี ไม่มีก็ข้ามสิ มีนิดนึงก็ตัดซะ เช็ค เล็มไปปลายนิดหน่อย
อย่าเยอะ
นิดนึง เชื่อหมอ เป็นคนไข้ของหมอแล้ว ค่อยๆเล็มออกไปนิดหน่อย
พอแล้ว
เสร็จแล้ว ใส่โฟม โปะไปเลยเนี่ย ไปปลายผม ใส่ไปปลาย โปะโปะไป Stroke cut stroke cut stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ stroke cut เพื่อลดปลายผม ที่มันหนาๆออก ให้ปลายมันผิวนิดหน่อย ไม่ต้องไปถามสุขภาพลูกค้านะ ทำไปเลย แอบทำนะ ปล่อยปล่อยปล่อย stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ เบาๆ stroke cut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  เบาๆ เอาเส้นผมออก ใส่แว็ก ใส่แว็กจับทรงหน่อย นวดให้แว็กมันเกิดความร้อนให้มันอ่อนตัว แล้วก็ค่อยๆจัด จับไปที่โคนผมก่อน ให้โคนมันตั้งขึ้นมาก่อนแล้วเราจะโยกไปทางไหนก็ค่อยว่ากัน นะ ไปเปลี่ยนทางซ้ายดีไหม หรือจะขวา เอาที่สบายใจแล้วกันนะ
เอาที่ช่าง
จะทำอะไรก็ทำไป
เอาที่ช่าง
โอ้
ที่ช่างสบายใจ
เอาที่เธอสบายใจ
เอาที่ถูกใจช่าง
จะย่ำก็ย่ำไป ย่ำมี่ย่ำมี่ไป จับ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  มันปีไหมปีซ้ายหน่อย ตัวนี้ถ่ายทิ้งไหมพี่ขนอ่อนหรือจะเก็บไว้
ไม่ต้อง
เอาซะหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
จะหาเรื่องตัดซะหน่อยก็ไม่ได้นะ รู้ทันอีก ข้างๆกับปัดปาดมาแล้วกัน ปัดปาดมาให้หน้าเรียวๆปกติหน้าก็เรียวอยู่แล้ว ไม่รู้จะปาดไปทำไม <laughs> ก็ปาดเท่ๆไงเท่ๆหน่อย ข้างหน้าก็ดึงๆนิดนึงให้ย้อยๆหน่อย เป็นสายันหน่อย ทำไปทำมาทำไมมันสีเหมือนกันวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ฉีดหลับตาไปค่ะ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วนะ อยากจะตัดตรงนี้ก็สำรองจองคิวเข้ามานะ 0625483999 และ 0819856234 Line @ @ นะ KASEM อ่านว่าเกษมนะ ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทม วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณคุณนิด ที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมพี่อ่ะ โดนผีหลอกมาหรือเปล่าพี่ทำไมสีเป็นสีนี้
โดนคนหลอกจ้ะ
เหรอคนกับผีอันไหนน่ากลัวกัน
อืม ผีไม่น่ากลัวหรอก
ผีไม่น่ากลัวใช่ไหม
อืม
ผีหลอกยังพอทนใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าคนหลอกคนหลอกคน
แต่คนหลอกคน มันช้ำ
ทนไม่ได้
ทนไม่ได้ วันนี้ช่างใหญ่ก็ตัดผมนะครับทรงเสยนะครับหลังวีทุยกลางนะ ให้กับคุณนิดนะครับ คุณนิดนี่ เอาสเปรย์แข็งไหมหรือจะแบบพอดีพอดี ชอบแข็งมากไหม
มันอยู่หรือเปล่าล่ะออกไปนี่ลมพัดนี่มันจะหลับไหมเนี่ย
อยู่
มันจะหลับไหม
ต้านลมต้านลมเฮอริเคนได้สบายพี่แล้วก็ถ้าแมลงวันบินเข้าไปนี่คือหาทางออกไม่เจอพี่
ออกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ข้างหลังเป็นไงครับยาวไปไหม
โอเค โอเค ไม่ยาวแล้วค่ะ
ผมอยากตัดเยอะๆหน่อยนี้หน่อย
ไม่ต้องแล้วค่ะพอแล้ว
อะไรอะตัดแค่นี้นะ
คุ้มค่าฮะ คุ้มค่าแล้วค่ะ
เอ้ยอะไรวะ
คุ้มค่าเงินแล้วค่ะไม่ต้องตัดมากกว่านี้
ตัดตั้ง 1,000 ตัดนิดเดียวให้ตัดแค่นี้
ตัดมากกว่านี้เดี๋ยวชาร์จมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ อะไรวะผมจะตัดเยอะๆหน่อย
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วค่ะพอละงามแล้วค่ะงามแล้วค่ะ
งามแล้วเหรอ
งามแล้วจ้า
มันยังงามไม่พอ ฉีดสเปรย์เหรอ
พอแล้ว
พอแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วสร้อยเพชรไม่ใส่มาหรอพี่วันนี้
ไม่ใส่แล้วค่ะโดนปลดไปแล้ว
เอ้าใครล่ะ คนแถวบ้านปลดหรือว่า
<laughs> โดนคนแถวบ้านปลดไปแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ ไม่ได้ไปจำนำนะพี่
จำนำไม่ได้ <laughs> ลงรับจำนำไม่รับ
จำนำไม่ได้ <laughs> มาสร้อยเพชรแต่จำนำไม่รับใช่ไหม
ลงรับจำนำไม่รับค่ะ จำนำไม่รับ
รับแต่สร้อยทอง
ไม่รับตอนนี้ทองราคาขึ้นเอาไปฝากไว้ก่อน
เหรอ ครับผม
เอาไปฝากร้านไว้ก่อน
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณนิดนะมากๆที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอ ไปดูคลิปเต็มนะครับอยู่ที่กำเนิดซาลอนนะแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะ เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ที่ 062-548-3999 และ 0819856234 ช่องทางติดต่อ Line @kasem อ่านว่าเกษมนะร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52 เขตสายไหมกทมนะ ซอยพหลโยธิน52 เขตสายไหมกทมนะครับตรงข้ามตลาดเจริญนะครับนั่งลิฟต์ นั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตู 4 นะครับเดินเข้าซอย 50 เมตร อาคารพาณิชย์ห้องที่ 7 นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again tomorrow.
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง